เก็บเกี่ยวความฝันกับวันเหงาเหงาเก็บความว่างเปล่า
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมสิ้นหวัง รู้สึกในใจแปลกๆว่า เศรษฐกิจประเทศไม่เหมือนเดิมแล้ว คิดถึงแต่ว่า จะตาม สี่ห้า คนที่ยืมเงินไปเกือบสามล้านกลับคืนได้อย่างไร สิ้นหวัง เครียด เลยขับรถลงใต้ไปแปดวัน ตั้งใจจะไปให้ถึงนราธิวาส แล้วจะขับรถกลับ แค่วันแรก ขับไปถึงชุมพร ตอนนั้นยังไม่มีเมาห้ามขับ จิบเบียร์ไฮนิเก้นไปตลอดทาง เห็นป้ายบอกว่า สวนโมกขพลาราม นึกขึ้นมาได้ว่า ที่นี่คือวัดของท่านพุทธทาส ที่ข่าวทุกช่อง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ลงหน้าหนึ่งเป็นข่าวใหญ่ทุกวัน เราแวะเข้าไปดีกว่า เลี้ยวรถเข้าไปตอนสี่โมงเย็น มายืนหน้าวัด เงียบสงบ น้ำตาไหลพราก บอกไม่ถูก เดินเข้าไปในวัด ที่ไม่มีผู้คน น้ำตาไหลเป็นทาง ทำไมช่างสงบขนาดนี้ จำไม่ได้ว่าก่อนจะเดินไปถึงศาลาธรรมโคตร ที่เก็บเถ้ากระดูกของท่านพุทธทาสไว้ ได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่ท่านเขียนเอาไว้ ความว่า ห้ามโทษผู้อื่น นอกจากโทษสติปัญญาของตัวเอง การโทษผู้อื่นแสดงถึงการเป็นคนไม่จริง และคนประเภทนี้มักสร้างปัญหา ประโยคที่เปลี่ยนชีวิตนี้ ถูกเอาติดใจไปด้วย คบคิดไป ขับรถไป เมาไปแปดวัน ครั้นกลับมาถึงกรุงเทพ เกิดความเข้าใจว่าการให้คนยืมเงิน คือความผิดของตัวเอง ต้องอโหสิกรรมให้ตัวเอง เรื่องจึงจบ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ โลกใบนี้ ถ้าคนเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ใครจะรู้ ว่าความผิดพลาดเสียหาย มีค่ามากกว่าเงินที่เสียไปอีก ถ้าเข้าใจมันได้ ระลึกนึกถึงท่านพุทธทาสผู้เปลี่ยนชีวิต ไอ้ชาย
ชีวิตคืออะไร เพื่อสู้วันใหม่ ที่ต้องค้นหา
วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชายกิตติคุณาภรณ์
พูดของชายคนนั้น เพื่อสานความฝันที่วาดเอาไว้ อย่าปล่อยเวลาช้าอยู่ทำไม เราอาจจะตาย ในเร็ววันหนึ่ง